กาพย์เหเรือ ตอน แห่ชมเรือกระบวน กลางเสด็จประเวศดาวชลาลัย ทรงรัตนวิภาชัยกิ่งแก้ว พรั่งพร้อมพวกพลไกรเหมแห่ เรือกระบวนเด่นแพร้ว เพลิดพริ้งพรายทอง พระเสด็จโดยแดชน ทรงเรือต้นงามเฉิดฉาย กิ่งแก้วแผ้วพรรณรายลายอ่อน ยังจับนอน นาวาแล่นเป็นขนาบ เหมือนรูปสัตว์แสนยากร เรือริ้วทิวลมสะล้อน สาครครั้นขึ้นคลอง เรือคดดุจนาคหิ้ว ริ้วลอยมาพลันผยอง พลกายพายทอง ร้องโห่เหโอเหมา สรมุขมุกสีด่าน เทียบวิมานผ่านเมฆา ม่านกองทองรจนา หลังคาแดงอย่างมังกร สมอชัยไกลกาบแก้ว แสงแวววับจับสาคร เรียบเรียงเคียงคู่จร หลังล่อนฟ้ามาแดนดิน สุพรรณหงส์ทรงผู้ห้อย งามชดช้อยลอยหลังสิน เคียงหูทรงพรหมินทร์ ลิ้นลาดเลื่อน เลื่อนตาชม เรือชัยไวว่องวิ่ง รวดเร็วจริงยิ่งอย่างลม เสียงเศร้าเร้าระดม ห่มท้าย เดินคู่กัน ได้แค่นี้นะครับ